เคล็ดลับการเลือกแว่นตาสายตาสั้น ให้สวยโดนใจ ใส่สบายไม่ปวดตา มีอะไรบ้าง หมอมัธยาจะเล่าให้ฟังค่ะ
มัธยาอยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center
สวัสดีค่ะ หมอชื่อแพทย์หญิงมัธยาขวัญอนุชานะคะ เป็นจักษุแพทย์ประจำ Mattaya Vision Center ค่ะ วันนี้นะคะหมอจะมาเล่าถึงเคล็ดลับของการเลือกแว่นตาสายตาสั้นค่ะ ว่าต้องเลือกยังไงนะคะ ถึงจะใช้งานได้อย่างสบาย สวยโดนใจ ใส่แล้วไม่ปวดตา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เริ่มต้นที่การเลือกกรอบแว่นสำหรับคนสายตาสั้นค่ะ มีอยู่ด้วยกัน 3 checklist นะคะ ข้อแรกเลยคือ เราควรเลือกกรอบแว่นที่มีขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่ oversize แล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วยค่ะ เหตุผลก็เพื่อมุมมองภาพในการมองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกกรอบแว่นที่มันใหญ่จนเกินไปอะค่ะ ก็จะทำให้มุมมองภาพเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรได้นะคะ ควรจะเลือกขนาดที่พอดีหน่อยค่ะ เพื่อที่น้ำหนักจะได้ไม่หนักมากจนเกินไปนะคะ เวลาที่ประกอบเข้ากับเลนส์แล้ว แล้วก็ตัวกรอบแว่นเองเนี่ยก็ควรจะเลือกตัวที่มีน้ำหนักเบาด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วอะค่ะ ก็จะทำให้ผู้สวมใส่แว่นใส่สบายขึ้น ไม่กดจมูก ทำให้แว่นไม่รวมไม่ตกไม่ไหลได้ค่ะ ข้อ 2 นะคะ เราควรเลือกกรอบแว่นที่มีขอบหนาหน่อยค่ะ เพื่อที่จะบดบังตัวขอบของเลนส์นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราสายตาสั้นเยอะๆ ตัวขอบเลนส์ถึงแม้ว่าเราอาจจะย่อบางไปแล้ว แต่มันก็อาจจะยังมีขอบที่หนาอยู่ดีอะค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้กรอบแว่นที่มีขอบหนาอำพรางตัวขอบเลนส์ไปด้วยเนี่ย ก็จะช่วยได้มากเลยนะคะ และข้อ 3 นะคะ เราควรเลือกกรอบแว่นค่ะ ที่เข้ากับใบหน้าแล้วก็บุคลิกของเรา เลือกสีกรอบ เลือกรูปร่างของกรอบนะคะ อาจจะเป็นกรอบเหลี่ยมหรือว่ากรอบวงกลมก็ได้ อันนี้ไม่จำกัดเลยนะคะ ก็คือเลือกอันไหนก็ได้ที่ใส่แล้วเราดูสวยดูดีอะค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมว่าต้องน้ำหนักเบาและก็ขนาดพอดีกับใบหน้าของเราด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือการเลือกกรอบแว่นสำหรับคนสายตาสั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แว่นของคุณเนี่ยตรงทั้ง3 checklist เลยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าตรงแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูเรื่องเลนส์กันต่อดีกว่าค่ะ เลนส์สำหรับคนสายตาสั้นนะคะ มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องเลือกเลนส์ที่ย่อบางค่ะ เพราะว่าเราสายตาสั้น เรามีค่าสายตาเยอะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ย่อบางเลนส์เลยเนี่ย ตัวเลนส์ก็จะหนานะคะ แถมคุณภาพในการมองก็อาจจะไม่ค่อยดีนักด้วยค่ะ ดังนั้นเราควรย่อบางเลนส์ค่ะ เท่าที่ค่าสายตาของเราเป็นนะคะ ถ้าเกิดว่าค่าสายตาของเราสูงมากนะคะ ก็ควรจะย่อบางเลนส์เยอะหน่อย แต่ถ้าค่าสายตาของเราสั้นไม่เยอะเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องย่อบางเยอะมากก็ได้นะคะ เอาที่พอดีพอดี สอบถามคุณหมอสายตาที่ร้านได้เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เราควรเลือกตัวเลนส์เนี่ยที่เป็นเลนส์แลบหรือว่าเลนส์สั่งทำมากกว่าที่จะเป็นเลนส์สต็อกค่ะ เหตุผลก็เพราะว่าตัวเลนส์สั่งทำหรือเลนส์แลบเนี่ยมันสามารถที่จะกำหนดโฟกัสกำหนดค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ลงไปในตัวเลนส์ทำให้เวลาเรามองนะคะ มองเห็นได้อย่างคมชัด แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น และนอกจากนี้เนี่ยมันยังสามารถทำให้ตัวเลนส์บางได้มากกว่าเลนส์สต็อกนิดนึงด้วยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกเลนส์ที่ย่อบาง เลือกเลนส์ที่เป็นเลนส์สั่งทำอันนี้จะเหมาะสำหรับคนสายตาสั้นมากๆเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ เราเลือกทั้งกรอบแว่นแล้วก็ตัวเลนส์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนี้จะเป็นการเลือกร้านแว่นค่ะ เราเลือกกรอบที่ดีแล้ว เราเลือกเลนส์ที่ดีแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราหาร้านแว่นที่ไม่สามารถเลือกกรอบกับเลนส์เหล่านี้ที่ดีได้ก็ลำบากเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านแว่นที่มีคุณภาพสำหรับตัดเลนส์สายตาสั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันค่ะ ทีนี้ checklist วิธีการเลือกร้านแว่นที่ดีมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เราควรเลือกร้านแว่นที่มีนักทัศนมาตรคอยดูแลตั้งแต่ต้นจนจบได้จะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอสายตานะคะ เขาจะรู้ค่ะว่าเราเนี่ยมีค่าสายตาสั้นยังไง ควรจะใช้เลนส์แบบไหน แล้วก็กรอบแว่นแบบไหนที่จะเหมาะกับเรามากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกร้านที่มีผู้เชี่ยวชาญเช่นนักทัศนมาตรคอยดูแล อันนี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะ checklist ข้อที่ 2 นะคะ เราควรเลือกร้านแว่นค่ะ ที่มีเครื่องมือทันสมัยตรวจวัดอย่างแม่นยำค่ะ เพราะต่อให้เรามีผู้เชี่ยวชาญในการตรวจวัดสายตาอย่างดีแล้วนะคะ แต่ถ้าเครื่องมือไม่ทันสมัยแล้วก็ไม่แม่นยำเลยเนี่ย เราก็จะได้ค่าสายตาที่ไม่ถูกต้องกลับไปค่ะ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ เราควรเลือกร้านแว่นตาที่มีกรอบแว่นแล้วก็เลนส์ให้เลือกหลากหลายค่ะ ตัวกรอบแว่นนะคะ ควรจะมีกรอบแว่นสำหรับคนสายตาสั้น แล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยก็ควรจะมีเลนส์หลากหลายยี่ห้อให้เลือกนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ค่ะว่าเราเหมาะกับเลนส์ยี่ห้อไหนมากที่สุดค่ะ และข้อต่อไปข้อที่ 4 นะคะ นอกจากมีเลนส์ให้เลือกแล้วเนี่ยยังต้องมีเลนส์ให้ทดลองด้วยนะคะ สายตาสั้นในปัจจุบันเนี่ยมีความซับซ้อนค่ะ แล้วเลนส์ที่ออกมาสำหรับสายตาสั้นในปัจจุบันเนี้ยก็เป็นเลนส์ที่มีเทคโนโลยีที่มากมายหลากหลายนะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้เลือกก่อนนะคะ เราก็จะมั่นใจได้ค่ะว่าพอตัดแว่นจริงออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ได้ดี แล้วก็มองเห็นภาพคมชัดใส่สบายตา เรียกได้ว่าไม่เสียเงินฟรีอะค่ะ และข้อสุดท้ายของ checklist นะคะ ข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ก็คือร้านนั้นเนี่ยควรจะมีบริการหลังการขาย และมีการรับประกันสินค้าไม่ว่าจะเป็นกรอบแว่นหรือเลนส์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราสบายใจค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะตัดแว่นไปแล้ว แต่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยร้านก็ยังรับผิดชอบ แล้วก็ยินดีที่จะดูแลเรานะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการเลือกตัดแว่นสายตาสั้นค่ะ เลือกยังไงให้สวยโดนใจสบายตา แล้วก็มองเห็นได้อย่างคมชัดนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่กำลังสายตาสั้น แล้วก็มองหาแว่นดีๆสักอันหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าเราควรจะตัดแว่นแบบไหน ที่จะเหมาะกับเรามากที่สุดเนี่ยก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ Mattaya Vision Center ได้ทุกสาขาเลยนะคะ เรามีคุณหมอสายตาค่ะ คอยดูแลคุณตั้งแต่ต้นจนจบเลย แล้วก็คอยแนะนำกรอบแว่นแล้วก็เลนส์ที่เหมาะสมนะคะ ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันนะคะสำหรับวันนี้หมอไปก่อนแล้วนะคะ คราวหน้าถ้าอยากให้หมอพูดเรื่องอะไร พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้มาได้เลยนะ หมอตอบเองทุกคำถามเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center MATTAYA Vision Center.